สวัสดีครับยินดีต้อนรับสู่ J-HERO Channel นะครับ วันนี้ผมจะพาคุณมาดูเกม Rockman ที่กลับมาอีกครั้งบน Nintendo Switch Online จะเป็นอย่างไรไปชมกันเลยครับ เมื่อ Nintendo เอาใจสายเกมเก่าโดยการนำ Rockman World บน Game Boy มาให้คุณได้เล่นบน Nintendo Switch Online ครั้งนี้ผมได้เล่นมาแล้วจึงมาเล่าความรู้สึกให้คุณผู้ชมได้ฟังกันครับ ตัวเกม Rockman World นะครับได้นำมาลงกันถึง ห้า ภาคเลยนะครับ ส่วนตัวแล้วเนี่ยผมเล่นของฉบับ ยู เอส นะครับมันก็เลยเรียกว่า Mega Man นะครับแต่ว่าผมขออนุญาตเรียกว่า Rockman แล้วกันครับใครจำได้นะครับตั้งแต่ปี หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบเอ็ด นะครับ Rockman เนี่ยก็ลงให้กับเครื่อง Game Boy นะครับซึ่งตอนนั้นน่ะยังไม่ได้มีจอสีเลยนะครับซึ่งใครที่เล่น Rockman World เนี่ยก็จะสังเกตเห็นว่าจอมันก็จะเป็นสีเขียวๆนะครับแล้วก็เป็นเกมที่เน้นเดินข้างนะครับผจญภัยนะครับแล้วก็เราเนี่ยก็บังคับนะครับเจ้าหุ่นสีฟ้านะครับเพื่อไปต่อกรกับศัตรูต่างๆนะครับเจอบอสต่างๆทั้งแปดตัวนะครับและอีกอย่างหนึ่งที่น่าสนใจก็คือสมัยนั้นน่ะบน Game Boy เนี่ยมันเล่นยากมากๆนะครับด้วยการกดปุ่มเอยแล้วก็ขณะเล่นอยู่เนี่ยบางทีฐานหมดก็มีนะครับซึ่งเรียกได้ว่าสร้างความหัวร้อนให้กับผู้เล่นในยุคนั้นเลยถ้าถามว่าตัวเกมของ Rockman ฉบับ Game Boy เนี่ยต่างจากเครื่อง Famicom มากไหมนะครับผมต้องบอกเลยครับว่ามันมีความต่างกันพอสมควรนะครับนอกจากที่มีการต่างกันด้านของจอสีแล้วก็จอขาวดำแล้วเนี่ยก็มีความต่างในเรื่องของความยากด้วยนะครับเพราะว่าส่วนตัวแล้วเนี่ยผมรู้สึกว่าบน Game Boy เนี่ยมันเล่นยากกว่านะครับเอ่อทำให้ในสมัยนั้นเนี่ยใครที่นึกภาพออกนะครับก็คือเปลี่ยนฐานไปไม่รู้กี่รอบนะครับเกมยังไม่จบเลยนะครับมันมีความยากจริงๆและผมขอให้ Rockman หนึ่งนะครับเป็นภาคที่ยากที่สุดนะครับของฉบับ Game Boy เลยความท้าทายของ Rockman ในยุคนั้นนะครับก็คือในแต่ละภาคเนี่ยมันก็จะเห็นการพัฒนาของ Rockman ไปเรื่อยๆนะครับแต่ว่าอีกในหนึ่งเนี่ยก็คือถ้าเรานับถอยหลังไปเนี่ยมันก็จะลดทอนความสามารถของ Rockman ไปในตัวด้วยนะครับที่ผมพูดอย่างนี้หมายความว่าอย่างไรก็คือในตั้งแต่ Rockman หนึ่งเนี่ยนะครับการเดินการยิงเนี่ยมันก็จะค่อนข้างเรียบง่ายนะครับแต่ว่าพอไปภาคถัดไปเนี่ย Rockman ก็จะเพิ่มความสามารถในการสไลซ์ได้นะครับในการชาร์จยิงนะครับแล้วก็มีอุปกรณ์อำนวยความสะดวกเพิ่มเข้ามานะครับซึ่งเรียกได้ว่าแต่ละภาคของ Rockman เนี่ยมันก็จะทำให้ตัว Rockman เนี่ยพัฒนาตัวเองไปด้วยนะครับซึ่งในทางกลับกันเนี่ยใครที่มาเล่น Rockman หนึ่งเนี่ยก็จะรู้เลยครับว่ามันทำอะไรไม่ค่อยได้มากนะครับนอกจากเดินยิงแล้วก็กระโดดแค่นั้นเองอีกจุดหนึ่งที่ไม่พูดไม่ได้นะครับพอมันกลับมาบนเครื่อง Nintendo Switch นะครับที่ถือว่าเป็นเครื่องที่ค่อนข้างใช้ปุ่มกดง่ายนะครับแล้วก็สามารถมีจอยสติ๊กแยกออกมาเนี่ยใครถนัดแบบไหนนะครับจับจอยหรือว่าจะจับจอยคอน ก็สะดวกกว่าจับ Game Boy แน่นอนนะครับ เพราะสมัยนั้นนะการกดปุ่มแล้วก็จับเครื่อง Game Boy เครื่องอ้วนๆเนี่ยเป็นอะไรที่โอ้โหถือว่าค่อนข้างยากเลยนะครับเสน่ห์ของ Rockman ในยุคเก่าเนี่ยก็คือแต่ละด่านเนี่ยมันค่อนข้างยากแล้วก็ท้าทายผู้เล่นนะครับ เราจะต้องจำเป็นมากๆนะครับที่ต้องตายหลายๆรอบนะครับเพื่อจดจำว่าตรงนี้มันทำยังไงถึงจะผ่านนะครับ แล้วก็จุดนี้เนี่ยเราจดจำได้ว่าเราสามารถผ่านมันยังไงนะครับ ซึ่งโอ้โหถือว่าเป็นเกมที่ยากมากในยุคนั้นนะครับ ใครที่อยากฝึกความท้าทายสมัยก่อนนะครับว่า Rockman เนี่ยมันยากยังไงนะครับ ก็ลองไปหาเล่นดูนะครับ คุณจะรู้ว่ามันเป็นเกมที่ยากแต่มีความสนุกในตัวของมันเองอยู่สำหรับวันนี้ J-HERO Channel ก็ขอลาไปเพียงเท่านี้ พบกันใหม่โอกาสหน้า วันนี้สวัสดีครับ